ฝั่งขาเข้ากับขาออก
จะไม่เห็น สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee เดินไปกับพิณณี่วันนี้พามาใกล้ๆค่ะถิ่น บ้านเรานนทบุรี มางานสมบัติบุรีแฟร์ครั้งที่ 4 4 4 4 4 ในคลิปช่องพี่นะ พามางานสมบัติบุรีนี้2 ครั้งแล้วมั้ง จำไม่ได้ แต่วันเนี้ยที่มาเนี่ยคือครั้งที่ 4 แสดงว่ามีความ work นะคะ สมบัติบุรีเขาก็สามารถที่จะมีงาน fair ของเขาได้เป็นของตัวเอง เปิดมาตรงนี้เจอกล่องจุ่ม กล่องจุ่มเลย ชอบตรงในหลังๆเนี่ย คือเวลาเขาจัดงาน fair นะ เขาจะมีโดมอย่างเงี้ย ฝนตกคือไม่ต้องกลัว เฮ้ยด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นอาหารเป็นขนมโบราณนะว่านะขนมแบบ งานแบบย้อนยุคหน่อยๆอุ้ยแบบโดมใหญ่มาก ไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนเขาก่อนโดมใหญ่มาก โอ้ ใช่ อันนี้ยอมรับเลยว่าจัด work ขึ้นกว่าเขาก่อนเลย เพราะว่ามีเป็น2เลนและโดมใหญ่ เนี่ยค่ะ มีอ่องปู แต่นะวันนี้ก็ยังกินเจอยู่ อาจจะซื้ออะไรไม่ได้เยอะ แต่ว่าตามภาษาของช่องวินะ Virtual Walking คือพามาเดิน เดินแบบเหมือนคุณมาเดินด้วยตัวคุณเองคุณเห็นอะไร พินเห็นอะไรคุณก็เห็นอย่างนั้นแหละ อันนี้เป็นโมจิเหรอโมจิคนเยอะมากดูคนดิ ใช่นี่เขาของฝากจากแม่กลองค่ะ ของฝากจากแม่กลองอ้วนอยากกินปลากระเบนนะ ทำไมกระเบนใช่ไหม แต่ว่าเขากลายเป็นว่าพอเขาจัดใหญ่ๆนะมันก็น่าเดินมากขึ้นแล้วมันไม่เหมือน feel ว่า เป็นสมบัติบุรีนะอ้วนเนาะมันเหมือน feel แบบเหมือนแบบตลาดงานใหญ่ๆเลยอะ ที่พวงกุญแจนี่น่ารักจังเลยอะ เดินไปเดินมาก็ เห็นว่าโซนเนี้ยน่าจะเป็นโซนสินค้าแฟชั่น รวมถึงก็มีประลองความแม่นด้วย ก็คือเดินไปเดินมาก็ค้าเค้ากันนะคะผสมผสานกันไป อ้าว อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นไม่ใช่เป็นนี่ละเดินอย่างนี้ โอ้ขนมจีนน้ำยากะทิดูผักดิ ตรงนี้ไม่ได้ ปูแผ่นนะวันนี้95 บาทเอง ถูกกว่านู้นไหม ถูกกว่าทิชชู่ไหม เนี่ยพอบางจุดที่พื้นไม่เสมอนะเขาก็จะปูไว้เนี่ยให้เราก็ทำให้เราเดินง่ายขึ้น อ๋อ นี่ขายเป็นลูกชิ้นนครปฐมเขายังไม่ย่างเหรอ อ๋อเนี่ยครับป้าย สมบัติบุรีแฟร์ วันนี้วันที่11เป็นใบปอรัตยาวันที่2เป็นลำยองหนองหินห่าว นี่ค่ะเขาจะมีใบแต่ละงานเลย มีสมบัติบุรีแฟร์11 ถึง 20ใครอยู่บ้านนนทบุรีมาได้ เนี่ย13 17 18 15ว่ามีทิศแอมบักคนชั่วอ๋อ นี่ค่ะเวทีปิดเวทีทำดี เห็นไหมเขาเข้าได้ย่างได้ <coughs> นี่กำลังคนติดนะคนติด ในลำไยคณิษฐา วันนี้11 ถึง 20ก็9 วันอ่ะ คุณก็มาซื้อได้ เฮ้ยวันนี้คนติด ดูปลาหมึกคนนี้เจ้าเยอะอ่ะ ปลาหมึกคนซื้อเยอะอ้วนลูกชิ้นแดง มีหอยด้วย
มีหอยนี่
ใช่มีหอยพรมเบื้อง ไปเดินไปทางนู้นหน่อยเป็นไร ตอนนี้ออกไปเป็นส่วนของการเล่นนะคะ เราเอาไปเช็คก่อน อ๋อตรงนี้มันก็ถ้าฝนตกตรงนี้ก็เสี่ยงแฉะนิดนึง จัดเหมือนทุกครั้งอ่ะอ้วนที่ตรงนี้มันจะเป็นแบบโซน open zone อ่ะแล้วก็จะเป็นการละเล่นอ่ะมีชิงช้าสวรรค์ รถไฟ ม้าหมุน จากเป็นดอกไม้เมื่อกี้พาออกไปดูว่ามี โซนสวนสนุกอยู่ตรงนู้น ก็เดินกลับมา มันเป็นอะไรกินได้บ้างอ่ะ
ไม่ได้
<laughs> หอยเสียบไม้เจอประจำ นี่ไงน้ำแข็งนี่กินได้ไหม อ๋อเขาจัดโซนถ้าอยู่ในโดมก็คือโซนที่เป็นสินค้านะคะกับอาหารการกิน โซน open zone ก็จะเป็นโซนเครื่องเล่นนะเห็นไหม สมบัติบุรีเป็นงานที่ไม่ได้เล็กนะแล้วก็แต่ไม่ได้ใหญ่มากก็เดินสะดวกสบายและอะไรที่ทำให้เราผ่อนคลายหลังเลิกงานเลิกเรียนอะไรเงี้ยเราก็มาเที่ยวกันเนาะ เห็นไหมคุณพาเดินมาเรื่อยๆนะไม่พูดเยอะ เจ็บคอ หอยน่ากิน ตรงนี้ก็เป็นส่วนโทนของนั่งกินนะคะ โอ้เนี่ยขนมนี่เขาก็ทำขายของเขาสะดวกดีนะ มีบางร้านก็ยังไม่ได้เปิดเนี่ยอย่างนี้ยังไม่เปิดแต่ยังไม่พร้อม ของดอง โห บางเจ้าก็คือเห็นกันคุ้นตา เจ้าเนี้ยมีดอกสโหน่ด้วยจิ้ม เฮ้ยเจอผลไม้แล้วเจอผลไม้แล้วอ้วน โอ้แต่มันต้องจิ้มไอ้นี่พริกกับเกลือ
ไม่ต้องจิ้มไงกินเปล่า
อันเดียวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ก็มีของขายจ้ามีวาฟเฟิลมียำแล้วก็มีน้ำเอ้ย มีไก่ทอดแล้วด้วยหอมหอม หอมสิใช่วันนี้ยังกินไม่ได้วันนี้ดีเจมาสุดท้ายแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาให้เราอ๋อนี่เดินออกไปก็จะไปทะลุที่เป็นของเล่นค่ะ ที่เป็นสวนสนุก คุณพามาเล่นคุณก็มาเล่นได้เนี่ยเห็นไหม แต่งานเนี้ยเหมือนกลับมาเห็นอาหุ่นเคียวโฮเยอะขึ้นนะ นี่มีบ้านบอลบ้านลม เนี่ยค่ะมีบ้านลมบ้านลมมี1อัน ระบายสีบ้านแทมโพลีน2อันชิงช้าสวรรค์รถไฟแล้วก็มีตักป่า โอ้ยใครอยู่ละแวกนี้มาผ่อนคลายมาเที่ยวอ่ะ ย่านนี้ได้ สมบัติบุรี ผ่านใครๆก็ผ่านสมบัติบุรี เอาไปแล้ววันนี้มาเก็บแค่นี้พอ โชคดีนะที่วันนี้ฝนไม่ตกก็ขอให้ทั้งงานเขาฝนไม่ตกเนาะก็จะได้มีผู้ค้า และก็ลูกค้ามาเดินหาซื้อกันเนาะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ พาเก็บบรรยากาศงานสมบัติบุรีแฟร์ครั้งที่4มาฝากกันวันแรกเลย ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ